สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า OOKEENGA เกมในสไตล์ Real Time Strategy ที่เราต้องวางแผนในการเลือกตัวละครเข้าไปต่อสู้ป้องกันป้อมของเรา และมีภาพที่ทำมาในรูปแบบของ ทรี ดี ที่สวยงามอยู่ฮะ โดยเขามี Inspiration จากเกมมือถือชื่อดังอย่าง Clash Royale ด้วย ตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ เกม OOKEENGA ครับ จะเป็นเกมที่คุณต้องเลือกการ์ดนักรบที่คุณมี รวมถึง skill card เพื่อออกไปต่อสู้ป้องกันป้อมของคุณในระยะเวลาที่เขากำหนดฮะ ในการเริ่มต้นเล่นครับ คุณจำเป็นต้องมีตัวละครของเขาที่เป็นตัว Nft อย่างน้อย สาม ตัวละครครับ โดยในฮีโร่แต่ละตัวนั้นจะมี สอง unit card และ หนึ่ง spell card ที่จะสามารถเลือกได้เมื่อเข้าสู่ระบบการต่อสู้ครับ ในหนึ่งเกมใช้เวลาไม่เยอะนะ ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีเท่านั้นครับ และเมื่อเกมจบก็หมดเวลา สาม นาที หรือว่าป้อมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพังลงไปฮะ ในตัวละครครับ เขามีการมิ้นท์และก็การขาย ไอ เอ็น โอ ไปตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่ผ่านมานะฮะ และตอนนี้ขายกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มครับ ที่สำคัญคือขายกันหมดด้วยนะครับ ใครสนใจอาจต้องรอเขาเปิดในรอบถัดไปฮะ ทีมงานของเกมนี้ครับ เขาเป็นสตูดิโอเกมที่ชื่อว่า Close Game Studio ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเวียดนามครับ และเปิดมานานแล้วนะฮะ ไม่ใช่เพิ่งเปิดเนาะ ถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ของเขาครับ จะมีการแจ้งว่าเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และตัวบริษัทครับ ก็มีการทำเกมทั้งในโลก Blockchain และนอกโลก Blockchain ครับ ใน Blockchain ที่เราคุ้นเคยกันนะ เคยได้ยินชื่อก็คือตัว Step Hero Make Master ที่ผมเคยทำการรีวิวไปนะครับ และมีเกมทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับ Blockchain อีกด้วยครับ เรียกว่าในส่วนของตัวเกมอย่างเดียวไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะว่าทำออกมาได้หรือเปล่าครับ โดยคนที่มาเข้าพัฒนาแล้วก็ดูแลตัวเกม OOKEENGA นี้ก็มาจาก Close Game Studio นั่นเองครับ คุณสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านตัว White Paper เกี่ยวกับประวัติต่างๆได้เลยนะฮะ ฟังก์ชันของ partner เกมนี้ครับ ถือว่าน่าสนใจนะฮะ นอกจากในส่วนของการขาย Nft ที่ผมให้คุณดูไปแล้วนะ Tofu Nft Game Starter แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆครับ ยังมีส่วนของ วี ซี ต่างๆที่เข้ามา support ตัวเกมอีกครับ และมีกิลด์ที่เข้ามาร่วมมือกันด้วยเนาะ อย่างที่เราเห็นกันเป็นประจำในหลากหลายเกมครับ คือ Good Guild Game ตัว จี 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 ทำให้ตัวโปรเจกต์มีความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรฮะ ในระบบการเล่นเกมครับ ก็จะมีในโหมดของ พี วี อี พี วี พี การ breeding การ craft อุปกรณ์ต่างๆ หลังจากนั้นครับ ก็ได้รับมาเป็นเหรียญต่างๆของทางตัวเกม รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เป็น Nft และก็ไม่เป็น Nft ด้วย ในส่วนของไม่เป็น Nft เป็น in game เนี่ย คุณก็สามารถไปใช้กับตัวละครของคุณในการต่อสู้โหมดต่างๆต่อไปได้ครับ ในส่วนที่เป็น Nft คุณสามารถนำไปขายผ่านตลาดของตัวเกมได้ฮะ โดยเหรียญของเกมนี้ครับมี สอง เหรียญนะครับ ชื่อว่า โอ เค จี อันนี้เป็นเหรียญหลักของตัวเกมนะ และเหรียญ เค เอ บี ครับ เหรียญ Cap เป็นเหรียญ In Game Token ฟังก์ชันในการหาเหรียญจากตัวเกมก็จะแตกต่างกันเนาะ ส่วนใหญ่แล้วครับ เมื่อเล่นเกมจะได้มาเป็นตัว In Game Token ที่ชื่อว่า เค เอ บี นี่แหละครับ โดยคุณสามารถนำเหรียญ เค เอ บี เนี่ยไปใช้งานในส่วนต่างๆของระบบเกมได้ครับ แต่ในส่วนของเหรียญ โอ เค จี ครับ จะได้มาจากการลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฮะ roadmap ของเกมนี้ครับ ช่วงปลาย quarter ที่สองครับ จะเป็นการขายตัวละคร ก็เขาผ่านไปแล้วเนาะ การเล่นมินิเกมครับ การระบบทดสอบเกมที่ผมจะมาทดสอบให้คุณดูในคลิปนี้ครับ ตัวเกมจะเปิด ไอ ดี โอ ขายเหรียญครับในช่วง quarter ที่สาม หรือน่าจะประมาณเดือนหน้านี่แหละฮะ มาพร้อมกับการเปิดตลาดซื้อขาย Nft การเปิดเกมให้เล่นกันก็ในช่วง quarter ที่สามด้วยครับ ใน quarter ที่สี่ครับ ช่วงปลายปีจะมาอัปเดตระบบต่างๆในโหมดของ พี วี พี ก็จะถูกเพิ่มเติมมาใน phase นี้ฮะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ กลับมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเกมกันบ้างครับ ในตัวละครที่เขาเปิดขายเนี่ยจะมีอาชีพหรือว่าคลาสที่แตกต่างกันไปทั้งหมด ห้า คลาสครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแท้งสายตีระยะไกลนักเวท โดยถ้าคุณต้องการจะผสมทีมของคุณให้ลงตัว คุณก็อาจต้องเลือกตัวละครดีๆเข้ามาผสมกันครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีผลต่อทีมมากจริงๆนะฮะ ถ้าใครที่เป็นสายตีระยะใกล้หมดไปเลย ทีมของคุณก็อาจจะแพ้ก็ได้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูในส่วนของการทดสอบเกมกันอีกทีนะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขามีการดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ โดยคุณสามารถนำตัวละครของคุณเนี่ยมา breeding ได้ และจ่ายด้วยเหรียญ เค เอ บี ที่เป็น in-game token นั่นเอง และในฟังก์ชันนี้จะมีระบบการสืบทอดยีนจากรุ่นสู่รุ่นด้วยนะครับ ที่จะส่งผลกับ body part ต่างๆสำหรับตัวละครของคุณครับ ในระบบการต่อสู้ครับ ที่โหมดแรกมาเป็นระบบ พี วี อี ให้คุณสามารถเข้าไปตะลุยด่านได้ครับ ใน หนึ่ง วันเนี่ยเขาจะมี stamina ให้คุณเข้าไปเล่นได้ ยี่สิบ รอบด้วยกันครับ โดยถ้าเราคูณ สาม นาทีไปเนาะก็ประมาณ หกสิบ นาทีครับสำหรับเล่นใน หนึ่ง วัน โดยจะมีการ regen ใหม่ทุกๆวันครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ เมื่อคุณต่อสู้ชนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับเหรียญหรือว่าหีบสมบัติ drop จากทางตัวเกมได้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาคุณดูในส่วนของระบบการทดสอบเกมเลยแล้วกันครับ ในโหมดนี้ครับ จากที่คุณเห็นนะก็เป็นส่วนของ phase Alpha Test อยู่ครับ ซึ่งในเมนูแถบต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นว่า coming soon นะ ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ที่จะทำการทดสอบกันคือในระบบของ พี วี อี ครับ ตัวเกมให้ตัวละครของผมมา สาม ตัวในทางด้านล่างเนาะ เป็นสายโจมตีระยะใกล้ หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโจมตีทางอากาศเนาะ และขวาสุดครับ สามเหลี่ยมถ้าผมจำไม่ผิด คือเป็นตัวแท้งนั่นเองครับ ก็ส่วนต่างๆยังไม่มีนะ ทางด้านบนมี อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็เหรียญที่ได้รับจากตัวเกมนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยละกันนะฮะ เมื่อเข้ามาสู่ระบบตัวเกมนะครับ คุณจะเห็นว่าเราจะมีป้อมป้องกันอยู่นะเนี่ยมีสามป้อมนะครับ ฝั่งด้านบนครับอ้าวมีเวลาให้ผมแค่สองนาทีเองนะฮะไม่ใช่สามนาทีนะ โอเค ฝั่งด้านล่างครับแถบสีฟ้านะก็เป็นแถบของ Energy ของเราที่จะส่งตัวละครไปนะครับนี่ตัวละครศัตรูมาแล้ว ตัวนี้อ่ะตัวนี้ไปก่อนละกันนะครับ มีค่าไล่ห้านะฮะ ก็ไปไล่เลยอ่ะผมส่ง support ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเล็กๆน่าจะเป็นสาย support นี่สายโจมตีระยะไกลนะเหมือนยิงยิงธนูยิงเวทไปนะครับ อ่ะผมรอโอ้ยเขาไล่ตัวใหญ่มาผมเอาตัวใหญ่ไปด้วยนะครับ ไล่ห้าเหมือนกันนะฝั่งด้านซ้ายไม่มีเลย อันนี้ก็คือเป็น unit ของตัวละครนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว spell อ่ะเป็นตัวเหมือน ไล่เวทไปนะ meteor ไล่ไปนะฮะก็จะยิงลูกไฟไปนะ ยิงไปหาป้อมก็ได้เลยนะ ไม่ใช่แค่เขตเราเท่านั้นนะครับ ฝั่งด้านซ้ายผมไม่มีใครเลย ผมส่งตัวสีฟ้าไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่งตัวอันนี้น่าจะเป็นสายแทงเนาะออกไปลุยบ้างครับอ่ะฝั่งขวาผมตายหมดแล้วสองตัว ตัวนี้น่าจะเป็นสายโจมตีระยะใกล้ผมน่าจะเป็น warrior นะ เขาทะลุมานะ <laughs> เราก็ทะลุขึ้นไปนะฮะเออเอาสิต่างคนต่างทะลุเนาะ เวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผมยิงลูกไฟไปก่อนยิงนี้โดนไหมโดนสองป้อมไหม โดนสองป้อมนะฮะป้อมเขาตายไปหนึ่งแตกไปหนึ่งเนาะ ผมส่งตัวแท้งไปทางขวา เฮ้ยเขามีตัวเล็กมาด้วยอ่ะ มีตัวเล็กไปทางซ้ายนะผมเอาตัว warrior ผมไปแล้วกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวส่ง sup อีกตัวหนึ่ง ส่ง sup อ่ะทางขวาตายไปแล้วงั้นส่ง sup ไปทางขวานะฮะ warrior ผมก็ตายไปด้วยเนาะ เหลือเวลายี่สิบห้าวินะฮะ ก็รำคาญอยู่นะไอตัว Energy ขึ้นมาไม่ทันนะครับใจอยากจะส่งไปหลายตัวเหลือเกินนะแต่ขึ้นมาไม่ทันเออยังดีเขาไม่บุกมาผ่านป้อมแล้วเนาะ โอเคโอ้ยตัวมีกระแทกไปข้างหลังด้วยอ่ะเนี่ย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 ทางขวานี่เนาะเหมือนมี skill พิเศษอ่ะงั้นผมต้องใช้โจมตีระยะไกลไปช่วยแล้วฮะ โอ้โอฝั่งซ้ายนี่บุกมาแล้วบุกมาแล้วหมดเวลาก่อนนะครับป้อมไม่แตกนะครับป้อมไม่แตกแต่ป้อมผมเหลือเยอะงั้นผมชนะนะครับเออผมชนะเนาะ แต่ได้หนึ่งดาวเองเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผนแล้วกัน เออเอาไงดี ผมดูตัวละครของผมก่อนแล้วกันนะ ตัวละครขึ้นมาแบบนี้ผมส่งตัวนี้ไปก่อน เออไร่ห้าไร่ห้าเหมือนเขาจะมาทางด้านขวาซะเยอะนะฮะ ส่งไปสองตัวเลย อ๋อตัวละครตัวนี้ผมมามี skill เหมือนเขานะในการดันคู่ต่อสู้ถอยหลังไปนะครับถือว่าแจ่มใช้ได้อะ เอออ่ะส่งตัวไล่สี่เข้าไปครับ มันจะมีขอบอยู่นะเออตัวละครนะฮะตัวฝั่งซ้ายสามตัวเนี่ยผมเป็นขอบสีเทาเนาะฝั่งขวาเป็นขอบสีฟ้าคิดว่าน่าจะมีส่วนแตกต่างของค่าความแรงตัวละครอยู่เหมือนกันนะครับ จะทำให้ status หรือสิ่งต่างๆเนี่ยแตกต่างกับตัวละครตัวอื่นนะครับ อ่ะฝั่งขวาเผื่อแป๊บเดียวนะเขามาเป็นตัวแท้งนะตัวใหญ่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมเอาตัวไล่ห้านี้ไปด้วยนะครับแท้งชนแท้งกัน ส่งมาอีกทีฝั่งซ้ายผมผมจะตายแล้วเหมือนกันนะ ฝั่งขวาผมยันอยู่นะครับ เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ สองนาทีนี้ไม่พอนะชนะแบบ ตีป้อมเขาไม่ทันจริงๆนะฮะ ป้อมผมก็จะแตกเหมือนกันคือไม่ใช่แค่ป้อมเขาอ่ะป้อมผมนี่จะพังแล้วอ่ะเออ แต่ผมดันขึ้นไปแล้วนะครับป้อมเขาน่าจะใกล้พังแล้ว แตกไหมแตกไหม จะเอาตัวตีเล็กไปเนี่ยลำบากเหมือนกันเนาะ เอาตัวเวทไปแล้วกันนะครับดันของเขาไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไป เอาป้อมขวาเขาให้พังสักป้อมหนึ่งได้ไหมทันไหมสามสิบวิ แต่ฝั่งด้านซ้ายนี่เขามาแล้วอ่ะเออเอาผมลุยตัวเล็กไปก่อนนะครับ ได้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 อยู่ได้อยู่ ป้อมยิงแรงเหมือนกันนะตายไปแล้วนะฮะ ตีไม่ถึงป้อมนะอ่าป้อมแตกเป็นหนึ่งป้อมนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับมีขึ้นแต้มนะสีฟ้าๆขึ้นมาหนึ่งนะครับเออตัวนี้น่าจะเป็นตัวแต้มป้อมนะถ้าผมตีไปได้หรือว่าเวลาหมดลงแล้วเราทำ damage ของเขาได้เยอะมากกว่าที่เราโดน ก็น่าจะชนะนะครับฟังก์ชันตัวนี้น่าจะออกมาแบบนี้เนาะ ห้าวิครับผมไม่ปล่อยอะไรเลยแล้วกันนะครับรอเข้าไปนะฮะลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วผลออกมาครับก็ยังชนะนะฮะ ได้มาดาวเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ง่ายนะเออเอาเกมนี้ไม่ได้ง่ายนะครับจากการทดสอบเล่นแบบอัลฟานะครับโหมดอื่นยังไม่มานะฮะซึ่งโหมดแรกที่เกมจะมาเนี่ยก็คือโหมดของ พี วี อี นั่นแหละครับให้คุณสามารถเข้ามาเล่นนะครับ ก็ พี วี พี ที่เพิ่มเติมเข้ามาคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ฟังก์ชันต่างๆที่จะมาอีกครับก็คือระบบแร่นี่แหละฮะที่ให้คุณสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้หาวัตถุดิบขุดแร่นำมาใช้งานในโลกของเกมต่อไปครับและเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหลังช่วงเกมเปิดไปแล้วนะฮะ โดยรวมแล้วครับ OOKEENGA ถือว่าเป็นเกมที่มีภาพสวยงามครับและมีทีมงานเป็นสตูดิโอเกมที่ผ่านการทำเกมมาก่อน ระบบการเล่นเกมจากที่ลองมานะที่คุณเห็นกันมาถือว่ายากเอาเรื่องนะครับแต่ให้ดูในส่วนของ gameplay จริงๆผมว่าสนุกและก็ทำให้หัวร้อนอยู่เหมือนกันเนอะ แต่ในส่วนของระบบการหมุนเวียนเหรียญครับ tokenomics ต่างๆการหารายได้จากตัวเกมส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ต้องมาพิจารณากันอีกทีซึ่งในช่วงหลังๆครับเกมที่ออกมามักจะทำให้ความสนุกนำมาก่อนครับที่จะมาหารายได้กันเนาะต้องไปวัดกันอีกทีครับว่าจะมีคนเข้ามาเล่นเกมนี้เยอะขนาดไหนครับแต่ส่วนภาพรวมโดยรวมเนี่ยถือว่าผ่านนะฮะสำหรับผมนะ สำหรับใครที่สนใจจะเข้าไปเล่นครับแอบได้ยินมาว่าการซื้อขาย ไอ เอ็น โอ รอบที่สองใกล้จะมาแล้วนะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้สามารถไปติดตามข่าวสารของตัวเกมได้ทั้งทางหน้าเว็บไซต์ครับ Twitter Discord กลุ่ม Telegram อ่ะเพื่อมีการประกาศข้อมูลอะไรจะได้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ